มือ 2 JK สวัสดีค่ะ แนะนำรถ Toyota Yaris ให้ชมนะคะ ในคลิปนี้เป็นรถ Yaris ปี 09 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ รุ่นตัว E นะคะ ถุงลมซ้ายขวาเบรก ABS ค่ะ บอดี้เดิมๆรอบคันนะคะ รถสภาพดีไม่มีชนนะคะ พร้อมขับใช้งานได้เลย ภายในสะอาดค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างนุ่ม ระบบเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ราคา 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอาไปขับกันสบายๆนะคะ ตัวรถสภาพสวยสภาพดีเครื่องยนต์ ทนทานใช้งานดีและประหยัดด้วยนะคะ สนใจคันนี้นะคะต้องการซื้อนะคะ ไม่ว่าจะสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ รถอยู่แม่ริมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สามารถโทรคุยสอบถาม โทรอัปเดตสถานะ ติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ แอดลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ